ฮ่าเดี๋ยวผมก็จะเย็น official แล้วนะคะ ก็คือถึงเวลาเลิกยามงามดีแล้ว พูดไปถึงจะหลับแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็คือจะมาอัปเดต พี่บิว เรื่อง fansign ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาแล้วนะจ๊ะ ก็ <coughs> ประกาศ fansign และรายละเอียด แต่ก็ยังมาเหมือนจะไม่ครบเท่าไหร่กับความสงสัยของเรา เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์ โอ้จะนอนแล้ว โอเค ก็อารุขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บวันแรกน่าจะสดใสหน่อยสี ธีมสดใสสดใส วันที่หกแล้ววันที่เจ็ดก็จะเป็นธีมนี้ พี่จักร เอ๊ะเราจะไปคุย อยากคุยกับพี่บิวอะ อยากคุยกับพี่จักร แต่ราคานะ ไหนบอกอยากคุยกับทุกคน พี่วิว งอนว่ะ หน้าหนูมีตังค์ หน้าแยมดูมีตังค์ไหม ถึงจะตั้งราคานั้นได้อะ มันมาฮึบมาฮับ มีด้วยกันสี่ราคา ก็คือพันสองเก้าสิบสามพันห้าห้าพันห้าเจ็ดพันห้า ขึ้นให้ดูโป๊ะโป๊ะโป๊ะปะ มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็คือวันที่หกกับวันที่เจ็ดไม่เหมือนกันคนละปก ข้างในก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าแผ่นซีดีเหมือนกัน เพราะว่า มีเพลงเหมือนกันไง มีแค่นั้น นอนจากที่ลีโดนะคะลีโดสยามฮอลสามนี่แหละ มั้ง กดที่ไทยทิกเก็ตวันที่หนึ่งพฤศจิกา วันนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด อีกสี่วันในการเตรียมตัว เงินออกปุ๊บ วันที่หนึ่งหมดเลย ก็คงงั้นแหละ อืมกดบัตรสิบโมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์ โอเค มารายละเอียด ต้องมีโพยเพราะว่าจำไม่ค่อยได้ ช่วงนี้เบอร์ เอ่อ อ่ามันมีพันสอง เก้าสิบ ก็คือให้ลุ้นแบบถ้าคนใครไม่ได้มางานอ่ะ มันจะวิลุ้นวิดีโอคอลหนึ่งร้อยคน ได้คุยสองนาที แล้วก็ เหมือนเริ่มจัดส่งเห็นคอมเมนต์เขานะ เหมือนเริ่มจัดส่งสิบธันวา ที่แบบถ้าใครแบบซื้อแบบไม่ได้มางานแต่ว่าซื้อแบบลุ้นทรายเอาอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ได้ลุ้นหรืออะไรก็ไม่รู้ คือแบบมันมีหลายคำถามมากที่ถาม นี่ก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ได้ทรายโปสเตอร์ ได้ออ ทุกที่นั่ง วี ไอ พี เอ บี ซี ได้หมดอ๋อแล้วก็ hand hand delivered gift ก็คือของขวัญจากพี่บิว อย่างนี้หรอ หรือว่าของขวัญพิเศษ ไม่รู้ ได้ออเหมือนกัน ออทุกที่นั่ง ให้ทัดออทุกที่นั่ง เอ่อ บัตร C จะได้อัลบั้ม ก็เหมือนได้นั่งดูเหมือนรอบที่แล้วที่ได้สุ่มแล้วก็นั่งดู ไม่ได้อะไร ได้แค่อัลบั้ม photobook ก็ว่ากันไป รอบที่แล้วเป็น photobook รอบนี้เป็นอัลบั้ม เพราะมีแผ่นซีดีด้วย อ่ะโอเค part สองเก้าสิบไม่ได้อะไรได้ให้แค่ hi-touch แล้วก็อัลบั้ม อ๋อได้สายนี่ไงสายโปสเตอร์ คุ้ม เวเนฟิกถือว่าคุ้ม แต่ก็นิดนึง ราคานิดนึง นี่คือแบบ เตรียมคำพูด ในการคุยสองนาที แต่พอเห็นราคาปุ๊บ เบรก ชัดมากนะ แล้วก็เซต B เอ้ยโซน B โซน B สามพันห้า ก็มีอัลบั้ม แล้วก็ทราย พูดคุยสามสิบวินาที แล้วก็มีโปสเตอร์สิบต่อหนึ่ง ที่เหลือเหมือนกันกับเซต C โซน C โซน C มาโซน A ห้าพันห้า ทรายหนึ่งนาที เอ่อ photo หกต่อหนึ่ง ทุกอย่างก็เหมือนกัน เอา hi-touch ได้ทรายได้ gift จากเซตอะไรเงี้ย แต่เจ็ดพันห้า คุยสองนาที photo หนึ่งต่อหนึ่ง ที่เหลือก็ได้เท่ากันหมดเลย ตามราคาแหละ เออทุกคนไปไหวราคาไหนทุกคนไปราคานั้น นี่กะจ้ะ อยากเจอทั้งสองวันอ่ะ แต่แบบ น้องไม่มีตังค์ พี่บิว อยากคุยกับทุกคน กี่โมงหนูเหนื่อยอ่ะหนูไม่มีตังค์ พี่บิวอ่ะ แต่แน่ๆอ่ะ เต็มที่เลยสามพันห้าคุยสามสิบวิสามสิบวิทำอะไรได้บ้าง สามสิบวิหนูทำอะไรกับพี่บิวได้บ้างเนี่ยสามสิบวิหนูคิดไม่ออกเลย หนูก็คงจะตื่นเต้นหนูก็คงจะไม่ได้อะไรเลยจากสามสิบวินั้น ไม่เป็นไรนั่งจ้องนั่งมองหน้าก็หมดเวลาแล้วโอเคไม่เป็นไร ไปจอยๆขอสักวันหนึ่งไปคุยสามสิบวิอีกวันหนึ่งก็ไปนั่งดูก็ได้อย่างน้อยก็ได้ไฮทัช ไม่เป็นไรเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็แค่ไปนั่งดูรอบนี้ถือรอบที่แล้วได้ไปนั่งดูไม่ได้ ไม่มี benefit ให้ทงไฮทัช ไม่มีไฮบาย ไม่มีทรายรูปด้วย ก็ถือว่า benefit ปีนี้ก็พัฒนาขึ้นมานิดนึง ราคาก็ขึ้นตามลำดับเพราะไม่ต้องลุ้น โอเค ยุนด่วนกันบายมาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้าพี่บิวไลฟ์หรือว่ามีอะไรอัปเดตจากนี้ใหม่ก็ค่อยว่ากัน อันนี้ก็ว่าปวดหัวแล้ว comeback EXO ทำร้ายหนูอีกแล้วอ่ะแอลคนนี้มันมีหัวใจนะเว้ย คือแฟน fan meet ของ EXO แบบเขาครบรอบ ที่เขาจะเดบิวต์อะ comeback อะไม่ใช่เดบิวต์สิ comeback ครบเก้าคนที่ใฝ่ฝันคืออาอีก็อยู่จีนแหละ คือจีนใช่ไหมแล้วก็คือแบบตกลงแล้วไงว่าจะ comeback เก้าคน พอมาประกาศแล้วก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย ไม่โคมาค่ะสามจิ๋ว อืมมันจะขาดพี่แบงค์พี่หมิ่นพี่ชนไม่ได้ไง อีค่ายนี้นี่มันน่าโมโหจริงๆเลย เฮ้ย หนูจะบ่นอะไรดีวันนี้ อืมหงุดหงิด โอ้ยอยากให้สามจิวเดบิวต์ด้วยอ่ะจะมาประกาศแล้วไม่มีสามจิวได้ยังไง ดีใจก็ดีใจไม่สุด comeback ยังไงอ่ะมันไม่คง EXO มันต้องมีเก้าคน โอเคมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาใหม่ โอเค